และนี่คือคลิปที่มารีวิว สไปเดอร์แมน No Way Home แบบสปอยแล้วเนาะ
คำเตือนเนื้อหาต่อไปนี้จะเป็นการสปอยและมีคำหยาบมากมาย เด็กที่อายุไม่ถึง 18 ปีหรือ 13 ปี ควรให้พ่อแม่ขี่จักรยานพามาดู
บอกก่อนว่าคลิปนี้ใครยังไม่ดู สไปเดอร์แมน No Way Home คุณผมไหว้ล่ะ ปิดคลิปเลย ปิดคลิปเลยนะ ปิดเลย ไม่ต้องดูกูเลย คือคลิปนี้คือคลิปสปอยจริงๆ แล้วคุณจะไม่ว้าวในโรง ตอนนี้อยู่ในโรงกูบอกตรงว่าที่กูจะมาสปอยจริงอ่ะ กูขนลุก หัวใจกูจะวาย กูเต้นแบบตุบตบตุบตบตบตบกูตาเหลือกอยู่เงี้ย เฮ้ยงี้เลย เพราะอะไร คุณ เพราะว่าเสียงเพลงเว้ย <laughs> เสียงเพลงคือมันเอา sound เสียงเพลงเหมือนตอนที่สไปเดอร์แมนที่เราจำได้คือของแซมไรมี่ที่เขากำกับใช่ไหมที่เป็นในเวอร์ชันของโทบี้แม็กไกวร์อ่ะเขาเอาฉบับเสียงเพลงนั้นมาด้วยที่แบบที่เห็นออกโต้อ่ะใช่ไหมที่ด็อกเตอร์ออกโตพุสมาใช่ไหมแล้วก็มีเสียงเพลง เฮ้ยมันได้กลิ่นอายแบบเก่าๆตอนนั้นเลยนะครับผม แล้วก็กรีนกอบบินโอ้โหผมยอมรับเลยมาเฟดโมเลน่าแล้วก็เรื่องแบบจำชื่อนักแสดงไม่ได้คือชอบมากการแสดงแกแม่งดีดีจัดจัดแต่เสียดายอย่างหนึ่งนะถ้าใครจะไปดูก็ตอนแรกผมบอกว่ามันดีแต่ผมว่ามันยังเสียอีกตรงนึงคือตัวละครมันเยอะครับ ตัวละครมันเยอะแล้วก็เวลามันก็เยอะ มันให้ความสำคัญกับการโฟกัสของปีเตอร์ปาร์เกอร์ในจักรวาลเนี้ยในจักรวาล MCU เนี่ยมากเกินมากมากไม่ใช่มากเกินไปมากมากกว่าเราก็เลยไม่ค่อยได้ดูมุมมองของวายร้ายแต่ละจักรวาลไอ้เหี้ยวิสาดอะกลับมาเป็นคนแค่แป๊บเดียวอะไอ้เหี้ยไม่มีอันอื่นเลยแล้วส่วนอิเล็กโตรกูโอ้โหเทพเหมือนเทพไปเลยแต่ผมชอบเวอร์ชันอิเล็กโตรเวอร์ชันนี้ผมรู้สึกว่าชอบแล้วคนที่บอกว่ามันเป็นตัวร้ายที่มาผลพวงจากไอรอนแมนไหมนะครับผมบอกก่อนเลยว่าไม่ใช่เรื่องนี้สไปเดอร์แมนก่อสไปเดอร์แมนจบด็อกเตอร์สเตนมาจบให้ประมาณนี้ครับแล้วคนที่ถามคนที่มีข้อสงสัยกับในหัวว่ามันมีสไปเดอร์แมน3คนจริงไหมดูหน้าตากูนะ <laughs> กูจิกอ่ะ <laughs> ไอ้เหี้ย กูจิกเลยนะกูจิกเลย คลิปนี้กูจะเรียวแบบไม่มีการตัดต่อเลยนะยกเว้นที่จะเอาภาพ insert เข้าเฉยๆนะครับผม คือมีจริง ผมบอกก่อนนะว่าใคร จะไปดู มึงปิดคลิปกูบอกแล้วนะเพราะมันมี แล้วคุณจะจิก คุณจะจิก อย่างนี้เลยไอ้สัส คุณจะจิกทุกอย่างเลยคุณถ้าคุณไปกับแฟนแล้วแฟนคุณเป็นแบบ กูรำคาญพัดลมว่ะแล้วคุณแฟนคุณเป็นแฟนมาวิลจริงๆอ่ะ แฟนสไปเดอร์แมนจริงอ่ะเอี้ย คุณจะจิกกับแฟนคุณหรือว่าคุณจะไปกับเพื่อนคุณจะจิกกับเพื่อนเลยไอ้เหี้ยถ้ากู เหี้ยพูดเสียงดังไปปะวะคือถ้ากูร้องในโรงหนังอ่ะ กูร้องมาแล้วกู กรี๊ดแบบปิดปาก แล้วผมยอมรับว่าเขาทำดี เขาแบ่งบทก็อาจจะไปทางทอมฮอลแลนด์เยอะหน่อย แต่ก็นี่คือ spoil ที่สำหรับทุกคนที่จะดูอาจจะเสียใจนิดนึงนะครับ ป้าเมย์ตายครับ ใช่ครับป้าเมย์ตาย เมย์ปาร์เกอร์ตายแล้วผมบอกแค่ว่าตอนจบ ทุกคนลืม ว่า ไอทอมฮอลแลนด์เนี่ยชื่อปีเตอร์ปาร์เกอร์ แค่นั้นเลย แม้แต่แฮปปี้โฮแกนก็ลืม ว่าไอคนที่ เป็นเพื่อนหลายๆแล้ว ลืมว่าไอทอมเนี่ยที่เป็นสไปเดอร์แมนน่ะคือปีเตอร์ปาร์เกอร์แล้วไม่มีใครจำได้คือเหมือน reset หมดเลย คือไม่มีใครจำได้เลยว่าไอเนี่ยเป็นปีเตอร์ปาร์เกอร์ไอเนทก็จำไม่ได้ว่านี่คือเพื่อนมัน ไม่ใช่แค่ว่าทุกคนลืมว่าสไปเดอร์แมนคือปีเตอร์ปาร์เกอร์นะแต่ตอนนี้ทุกคนลืมว่าโลกใบนี้เคยมีปีเตอร์ปาร์เกอร์ ใช่ครับ โห เป็นเรื่องที่น่าเศร้าจริงๆแต่เรื่องน่าเศร้าก็มีความเซอร์ไพรส์อย่างหนึ่ง เรื่องที่ว่า เราจะได้เห็นชุดสไปเดอร์แมนชุดใหม่อีกแล้ว <laughs> ไม่ใช่ชุดที่เป็นมีนาโนเทคโนโลยีกับชุดเก่านะคือเรื่องนี้ถ้าผมบอกว่ามันย้อมสีไหม ผมว่ามันย้อมเยอะมากเพราะว่ามันใช้ชุดเก่าแต่ว่ามันเปลี่ยนลายแค่นั้นเอง ที่คุณเห็นแบบสไปเดอร์แมนชุดสีดำนั่นน่ะ เอาตรงไหมมันแค่กลับทางไอสัตว์ ไอ้เหี้ยแค่กลับทางเว้ย แล้วแบบ ก็ได้เห็นว่าข้างในชุดสไปเดอร์แมนมันมีสายใยไอ้สายไฟระยงระยางกูก็คิดเลยว่าเหี้ยถ้ากูไป ใส่ชุดแนบเนื้อขนาดนั้นแต่มีสายไฟเต็มตัวก็กูจะอยู่ยังไงวะเหี้ย โอเค แต่ก็ ถือว่าสนุกไหมสนุก เราก็ได้เห็นชุดสไปเดอร์แมนเหมือนใน comic มากขึ้นนะครับผมไม่มีสีน้ำเงินออกหมดแล้วนะมันจะเป็นสีฟ้าเลย <laughs> แต่ว่า มันจะดูเป็นประมาณเหมือนใน comic มากขึ้นเลยก็คือสไปเดอร์แมนจะกลายเป็นคนธรรมดา ที่เป็นปีเตอร์ปาร์เกอร์จะใช้ชีวิตแบบคนธรรมดาแล้วก็เป็นสไปเดอร์แมนด้วยนะฮะไม่มีป่าดานแล้ว ทุกคนลืมหมดแล้ว โอเค ยังไม่หมดนะยังไม่หมดยังอีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญแต่น่าเสียดายนะฮะก็คือเน็ตเพื่อนสไปเดอร์แมนคนนี้นะครับผม มีสิทธิ์ที่จะเป็นพ่อมด แล้วคุณไปดูคุณจะบอกว่าเฮ้ย ไอเน็ตมึงสุดยอดเลย ไอ้เหี้ยไอเน็ตสามารถใช้พลังเวทมนต์ได้ นี่ผมพูดนี่ผมไม่ได้เวอร์เกินไปนะ จริงใช้ได้จริงแล้วรู้สึกว่าเหมือน Doctor Strange จะเริ่มจะรู้ว่า ไอ <coughs> เนทเนี่ยมีพลังเวทมนต์ฮะแล้วก็จะ เหมือนส่งสายตาว่าเดี๋ยวมาต่อกันนอกรอบนะน้องแต่ก็น่าเสียดายคือโดนตัดบทคือไม่มีใครรู้จักเลยคราวนี้ มันโดน reset เหมือนอีกรอบหนึ่งแต่ว่าน่าจะคุยกันได้ พูดถึง end credit ก็ยังอยู่กับเวนอมผมยังชอบเวนอมอยู่เลย นี่คุณรู้เปล่าไอ ที่ในทอบี้แม็กไกวเขาบอกว่า เขาเคยสู้กับเอเลี่ยน เขาเคยสู้กับเอเลี่ยนจากต่างดาวจะเป็นเมือกสีดำอันนี้ก็อาจจะเป็น Easter egg เพื่อจะโยงไปหนังภาคเก่าเขาใช่ไหม แต่คุณ อย่าลืมดิว่าหนังเรื่องเวนอมอ่ะ <coughs> Impact มันสุดท้ายคือช่วง end credit มันเว้ย ถ้าคุณไปดู end credit เวนอมคุณจะเริ่มสงสัยว่าเอ๊ะทำไมมันมาเพราะใครเพราะ Doctor Strange เหรอหรือว่าไม่ใช่แต่ ถ้ามาคุณมาดู end credit ของ Spider-Man No Way Home คุณจะรู้เลยว่าอ๋อที่มาได้เพราะใคร แล้วหนังต่อไปของ Spider-Man มันจะเป็นยังไง แจ่ม <coughs> โอ้ยจะ10 นาทีแล้วอ่ะ โอเคไม่พูดมากเอาแค่นี้ก่อนแล้วกัน ส่วนตัวคือชอบมากรักเลย และคุณจะจำภาพหลุดจากปีก่อน2 ปีก่อนได้หมดเลยว่า แอนดรูว์การ์ฟิลด์อยู่ตรงฉากเนี้ยฉากสีฟ้าแล้วจับอย่างเงี้ย <laughs> แม่งเป็นภาพหลุดไอ้เหี้ยแอนดรูแม่ง ไม่ใช่ขอโทษครับไม่ ได้กล่าวนะครับคุณแอนดรูแม่งมาโกหกพวกเราไว้แบบ <laughs> ผมไม่ได้อยู่ในสไปเดอร์แมนผมไม่ได้อยู่จริงๆ คุณโทบี้แม็กไกวร์ก็ไม่พูดไม่อะไร แต่ผม love ทุกคนนะครับ ในสามคนเนี่ยว่าผมชอบคนไหนนะฮะผมยังชอบโทบี้แม็กไกวร์เหมือนเดิมครับผมถึงแม้ว่าเขาจะไม่มีเครื่องยิงใยอันไฮเทคแต่ผมชอบแบบ ที่อะไรที่มันเป็นคลาสสิก แล้วยังมีประเด็นถกเถียงเหมือนมีมอะว่าเฮ้ยทำไม นายมีใยอยู่ที่มือล่ะนายมีใยมีมันหมดไหมเหมือนเดิมที่ผมเคยทำคลิปไปแล้ว ก็คือที่สไปเดอร์แมนโทบี้แม็กไกวร์ใยหมดเพราะว่า เกิดจากความเครียดปัญหาชีวิตรุมเร้าครับผมนั่นเลยนะฮะในเรื่องนี้ก็มาพูดถึงประเด็นนี้เหมือนกันนะครับผมโอเคถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะจ๊ะ หนังเรื่องต่อไปจะไปดูอะไรเดี๋ยวผมค่อยเกริ่นรอบหน้าแล้วกันเนาะ ไม่รู้จะลงไปในเพจด้วยหรือเปล่าแต่ว่า จะพยายามลงนะบ๊ายบายไปละเย้ หนุกโว้ยเฮียไปดูเดี๋ยวไปเชื่อต่อเดี๋ยวแต่ไม่อยากดูแล้วเฮียรู้สึกว่าอินกับสไปเดอร์แมน ไปดูแอนดรูว์การ์ฟิลด์ต่อดีกว่านะ